สวัสดีครับผมนะครับนายปิติพงษ์อบเชยนะครับ ชื่อเล่นว่า Newyear นะครับ แน่คุณจะสงสัยละสิทำไมผมชื่อ Newyear ไม่บอกหรอก คุณต้องให้ผมเข้ารอบก่อนสิครับ ก็ตอนนี้นะครับผมนะครับอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์แล้วนะครับ ผมนะครับน้ำหนัก หกสิบสาม กิโลกรัม ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เซนติเมตรนะครับ ความสามารถพิเศษของผมนะครับ สามารถร้องเพลงได้เต้นได้นะครับ การเต้นของผมนะครับ สามารถแบ่งได้เป็น สอง ประเภทด้วยกันก็คือ การเต้น cover dance นะครับ กับการเต้นแนว street นะครับคติประจำใจของผมนะครับ สู้ต่อไปถ้ายังมีวันพรุ่งนี้ ขอบคุณครับ
Yes, I be your woman. Yes, I be your baby. Yes, I be whatever that you tell me when you're ready. Yes, I be your girl, forever your lady. You ain't never gotta worry. I'm down for you, baby. Uh, best believe that when you need that, I'll provide that. You will always have it. I'll be on deck, keep it in check. When you need that, I'ma let you have it.
Beating the drum like dum diddy.